คลิปพิเศษนะครับวันนี้ผมต้อมกระชายดำกับเลดี้อู๊ดนะครับเดินทางมาข้างหลังสวยงามมาก เพื่อเพราะว่าอย่างประตูชัย เดี๋ยวผมจะพาพวกท่านเดินเข้าไปใต้ประตูชัยเพื่อไปขอพลังว่า จากนี้ไปลูกทำสิ่งไหนขอให้ลูกมีแต่ชัยชนะ ไปตามมา ขอบคุณครับขอบคุณเก่งช่วงล่าง เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ Suspension ครับผมที่ ดึงเอาผมเข้ามานะครับที่เวียงจันทร์ นะครับพร้อมกับเลดี้อู๊ดเนาะเพราะว่าทางเก่งช่วงล่างเนี่ยมาทำการเปิด โชคเคร้อยสาขาเวียงจันทร์แต่ก็ขอให้ผมมาตัว ต้อมกระชายดำเลยมีโอกาสได้มาอยู่ตรงนี้ขอบคุณครับขอบคุณ เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ Suspension ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปดูว่าที่พี่น้องเคยเห็นในรูปที่เขาถ่ายเป็นวิดีโอนะครับเนาะว่าประตูชัยมันเป็นแบบไหนอ่ะผมจะพาไปดูว่าด้านในเนี่ย มันมีอะไรอย่างจะพาไปดูปะ เชิญครับ ต้องถามไปดูก่อนว่าได้ดูชอบไหม ชอบไหมครับ
ครับ
รักต้อมกระชายดำไหมครับ รักต้อมกระชายดำไหมครับ
รักครับ
รักนะคะเอามา ถ้ามันรักนี่จะลงคลิปขว้าง มาดูข้างบน ความยิ่งใหญ่เนี่ยมันใหญ่มากนะครับมันใหญ่แบบโอ้มหาศาลท่านดูตัวผมอ่ะท่านดูแล้วท่านดูข้างบนอ่ะ เนี่ย ใหญ่อลังการ และที่สำคัญเนี่ยผมจะพาไปดูว่าข้างในมันมีอย่าง นี่แหละครับด้านในของประตูชัยแล้วครับ วันนี้ผมท้ายให้ท่านดูเลยดูข้างบนครับ นี่ เรามาดูว่าด้านล่างโดมนะครับผมที่อยู่ด้านในนะครับในประตูชัยเนี่ยอยู่ที่เวียงจันทร์น่ะสปปลาวมันมีอะไรอย่าง ผม
ลมโคตรเย็น
ผมขอกล้องช่วยแพนเข้าไปดูหน่อยครับข้างบนครับ รับชมดูพร้อมๆกับผมนะครับ วันนี้เดินทางมาสปปลาวนะครับผมที่ เวียงจันทร์นะครับผมถือโอกาส มาถ่ายผมก็เป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้มาแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับอย่างยิ่งเลยที่ผมได้มีโอกาสถ่ายเก็บเอาไว้นะครับเก็บคลิปนี้เอาไว้ครับสำหรับพี่น้องผม ความสวยงามเนี่ยมันสวยงามเฉพาะแค่รูปภาพท่านอยากเห็นความสวยงามเดินทางมาครับสปปลาวเวียงจันทร์รอพวกท่านอยู่ ผมต้อมกระชายดำกับเลดี้อูดมาแล้วครับ ชอบไหมครับ
กำลังไม่คิดค่ะ
โอเคแล้วเราจะไปลุยต่อที่ หลวงพระบางเจอกันที่หลวงพระบาง
ไปหาของกินต่อที่หลวงพระบาง
โอเคครับเจอกันที่หลวงพระบางครับผมสบายดีสวัสดีครับ
ข้างบนนี่ใช่ไหม
ครับ ขึ้นไปจนถึงยอดเลย ถึงยอดเลย
เหรอ
ใช่หน้าต่างตัวนั้นเลย
<laughs> พรุ่งนี้ค่อยชวนพี่ติ่งมาเดินขึ้นประตูชัย
เอ อเจ๊ติงไง เจ๊ติงไง
เดินขึ้นประตูชัย
เนาะเจ๊ติงไม่อยาก
แต่ตอนกลางวันนะจ๊ะ
เจ๊ติงไม่อยากมาแน่ ถูกใจไหมคะ ชอบไหม ต้องเป็นเด็กดีของต้อมกระชายดำนะถึงจะพามาเนี่ยโอเคป่ะ ป่ะเรียบร้อยแล้วครับ
เมื่อก่อนมันจะไม่ไม่สวย
Ready Ready อูด สวยไหมครับ
เราขึ้นไป
สวยไหม มีอะไรฝากถึง Lady แนนหน่อย Lady แนนอะ
คิดถึงคิดถึงอยากให้มาด้วย
คิดถึง Lady เดีย ลุงแอด
การ ก็คิดถึงทุกคนอยากให้
ฝากอะไรไปถึง สมยิงสมยิงสมยิงย่อยิงหมูกระทะ
ยอหญิงเดือนหน้าก็ว่างแล้วก็มาด้วยกัน
ฝากไปถึงให้กับจิรวัตรลางน้ำหน่อย
<laughs> เอา จะเอาอะไรมาพูด
มาด้วยกันเนาะมาด้วยกันเนาะแล้วเราจะกลับมาด้วยกันอีกหนึ่งครั้ง ไม่ใช่อย่างเงาะไปบนไว้ ถ้าถ้าบนได้นี่ก็จำเป็นได้มานะโส ถ้าบนได้นี่จะได้ปีกมาเวียงจันทร์หำล้อมเนอะ บนไว้สาธุไอ้เนี่ยที่บนไว้ของเขาได้เด้อ ถูกหวยห้ามลืมเนอะของนั้นนะ ถูกหวยห้ามลืมเนอะ เสร็จจากอันนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยต่อที่หลวงพ่อบางนะครับเดี๋ยวไปดูความสวยงามว่า ความสวยงามที่หลวงพ่อบางนะครับ
หลวงพ่อบางมีอะไรกิน
ใช่ครับมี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 อะไรอย่างที่เรายังไม่เคยเห็นอีกเยอะ ผมต้อมกระชายดำจะเดินทางไปเก็บเอาบรรยากาศนั้นมาให้พี่น้องเขาได้ดู ติดตามไว้ครับผม โอเคยังจ้า